ครับ ขอความ นอบน้อม แด่องค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระทุกรูป พร้อมเพื่อนสหธรรมิก พระสงฆ์องค์สามเณร ตลอดถึง ญาติโยม ผู้น่ารัก ผู้ใจบุญ ทุกคน วันนี้ ถือว่าเป็นวัน สำคัญ อีกวันหนึ่ง ของปู่โชค หมดไปแล้วหนึ่งโยมหมดไปอีกแล้วหนึ่ง เป็นวันสำคัญของปู่โชค เชื่อว่า พวกเราที่นั่งอยู่นี้ หมดทุกคน ปีละหนึ่ง หมดทุกคน เพราะฉะนั้น เรื่องอายุ เรื่องร่างกาย หรือร่างที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ ไม่มีอะไร ยั่งยืน เมื่อมีมา ย่อมหมดไป เมื่อเกิดมาย่อมดับไป เป็นของธรรมดา ไม่แน่ ไม่แน่ บางคนเกิดมายังเรียกคำว่าแม่ไม่ได้ ก็ไปเสียแล้ว บางคน อยู่ จนเรารำคาญลูกๆรำคาญน่าเวทนา ใครที่มีพ่อแม่ ใครที่มีพ่อแม่ ที่แก่ชรา ส่วนมาก พวกเราทั้งหลาย ชอบ ว่า ชอบ ด่า คือ คำว่าว่าด่าบางที พ่อแม่อายุมาก อายุมาก สังขารเขาเก็บไป พวกเราทั้งหลายไหนจะยุ่งเรื่องทำมาหากิน ไหนจะยุ่งเรื่องคนแก่อยู่ที่บ้าน อย่าลืม อย่าลืม ต้องให้ความสำคัญโยม ต้องให้ความสำคัญ เชื่อว่าที่นั่งอยู่นี้ แก่ทั้งหมด แก่ทั้งหมด พวกเราทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ตลอดถึงปู่เอง ตลอดถึงปู่เอง เมื่อเราได้เกิดมาแล้ว เมื่อเราได้เกิดมาแล้ว สิ่งที่พวกเราต้องการ นั่นก็คือความสุขความสบาย ปู่เชื่อว่าอย่างนั้น ปู่เชื่อว่าทุกคนต้องการความสุขความสบาย อันที่เราจะเสาะแสวงหาความสุขความสบายนั้น มีเพียงน้อยนิด มีเพียงน้อยนิด อย่างมากพวกเราทุกวันนี้ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ เขาจะให้เวลาสร้างความดี เขาจะให้เวลาสร้างบาป ก็ไม่เกิน 70-80 ปีเราก็ไปจากกัน จะ100 ปีก็ยาก จะ100 ปีก็ยาก เพราะฉะนั้นเวลาที่พวกเราทั้งหลาย สะสมบุญสะสมความสุขเอาไว้นั้น ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้ จะมีมากด้วยบุญที่เปี่ยมล้น จะมีมากขนาดไหน หากใจทุกคน ไม่น้อมรับหรือไม่ยอมรับคำว่าบุญ เชื่อว่า สวยขนาดไหนก็ทุกข์ ขี้เหร่ยังไงก็ทุกข์ ถ้าจิตใจเราน้อมรับบุญ เชื่อว่าตาบอดก็ยังสวย แขนด้วนก็ยังงาม เพราะฉะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อให้เกิดกับตัวกับตน อย่าพึ่งไปแบ่งหรือไปกระจายให้มากนัก ถ้าเราจะต้องการบุญเราพิจารณาตัวเราก่อน หาบุญในตัวเราก่อน เราบกพร่องตรงไหน เราไม่ดีตรงไหน เราทำอย่างไร คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ แต่ตัวพวกเราเองนั้นรู้ ว่าเราทำดีหรือทำชั่ว ว่าเราอิจฉาหรือไม่อิจฉา ตัวเราเท่านั้น ที่รู้ เรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ นายพลก็ดี ยาจกก็ดี ไม่มีใครรู้ว่าใครคิดยังไง เพราะบุญนั้น เราพัฒนามาจากใจ หูตาปากจมูก เป็นผู้บ่งชี้ออกมา เป็นผู้บ่งชี้ออกมาคือใจเป็นตัวบังคับ บางคน น่าชื่นอกตรม คือเกลียดในใจกูเกลียดแต่กูจำเป็นต้องคุย ใจกูอิจฉามึงแต่กูจำเป็นต้องคุย แต่ข้างในมันรุ่มร้อนมันเร่าร้อน นั่นเราก็รู้ตัวเราเอง เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้ ที่ท่านทั้งหลาย เสาะแสวงหาบุญ ไม่ว่าจะเป็นวัดที่ไหน สำนักที่ไหนกูเชื่อว่า พวกเราทุกคนนี้ ผ่านมาหมดแล้ว ผ่านมาหมดแล้ว ทำบุญก็มาเยอะพอสมควรเชื่อว่าอย่างนั้น เชื่อว่าพวกเราทำบุญมาเยอะพอสมควร
บ่ได้ไปเลยครับบางบ่ได้ประชุมยังเลยบ่ได้ไป
แต่ถ้าเราทำบุญแล้ว
ครับ
โอ้ยกูมีเงิน100 ล้านควักไปสัก3 ล้านมันจะเป็นยังไงวะ
เขากำลังสอบ
อาจจะทุกข์ได้อาจจะหมดได้ เชื่อกู บุญถ้าเราให้รวย ป่วยตายพอดีไม่ได้ทำบุญทุกข์ทรมาน
อ๋อได้ครับได้
การสร้างบุญนั้นโยมไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอจิตใจเรา มีแค่ไหน อย่างไร จิตใจเรามีประมาณไหน ที่เราจะไปร่วมบุญกุศลณที่สถานลานบุญนั้น ต้องพิจารณาตัวเอง บางคน มีซองพระป่าซองกฐินซองบุญไปถึงบ้าน โอ้ยทำบุญอีกแล้วเหรอ ทำบุญอีกแล้วเหรอหน้าที่ของพระคือชักชวนทำบุญ ถ้าใครว่ากูโชค เมื่อบอกบุญแล้วไม่รับฟัง จะให้กูบอกชั่ว เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพระ โยมทั้งหลายทำไม่ทำพระไม่ได้ว่าไม่มีใครบังคับการสร้างบุญ ต้องใช้สติใช้ปัญญาไม่ต้องให้มีใครบังคับ เราพอทำได้ ก็ทำไม่มีบาทเดียวก็ทำได้เอาจิตเอาใจ ไปอนุโมทนาสาธุกับคนที่เขามีพอที่จะแบ่งปัน บุคคลผู้ให้นั้น ย่อมอยู่เหนือกว่า คนผู้รับ กูเชื่อว่าอย่างนั้น กูเชื่อว่าอย่างนั้น เปรียบให้รู้เปรียบให้เห็นว่า มือผู้ให้ ย่อมอยู่สูงกว่ามือผู้รับ ผู้ให้นั้น จะไม่ค่อยตก เพราะมันมีที่รองรับ มือผู้ให้ แต่พวกเราถ้าเราขาดสติขาดปัญญา ให้แล้วกลัวหมด นี่ปัญหา โอ้กูจะให้ไอ้นี่เฮ้ยอย่าไปให้มันอย่าไปให้มันไม่ทำมาหากินทำไปเถอะ คนดีก็ทำบุญไปคนไม่ดีก็ทำบุญไป อยากทำบุญคำว่าบุญไม่เลือกที่ดีที่ชั่ว การที่เราท่านทั้งหลายจะสร้างบุญ ไม่ต้องเลือกที่ดีที่ชั่ว ทำไมปู่ถึงพูดอย่างนั้น เพราะเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าตรงนี้ดีหรือชั่ว แต่เรารู้ได้ว่าใจเราดีหรือยัง ใจเราคิดดีหรือยัง ถึงเราจะทำบุญกับคนชั่ว แต่ใจเราคิดดีบุญย่อมบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เชื่อว่าอย่างนั้น คนดีคนชั่วเราไม่สามารถรู้ เราไม่สามารถรู้เลย อย่างโยมที่มาหาปู่นี่ ไม่สามารถรู้ว่าปู่โชคดีหรือร้าย ปู่โชคเป็นยังไง แต่ปู่รู้ว่าปู่โชคคือทำหน้าที่ ผู้ให้ เมื่อให้หมดแล้วปู่โชคก็สบายใจ ให้ไปแล้ว ปู่โชคเป็นหนี้ปู่ก็ไม่ให้มาช่วยใช้หนี้ปู่หาเองอย่างน้อย ท่านนายพลท่านนายอำเภอท่านด็อกเตอร์นี่ที่นั่งข้างๆปู่นี่ แล้วเขาก็ช่วยใช้หนี้ <laughs> พูดผิดแน่ เพราะฉะนั้นญาติโยมนะ เรามาทำบุญอย่าไปคิดมากไม่ต้องรอไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอเลยเราไม่มี เอาบุญที่พ่อที่แม่ให้เรามา คือจิตใจ10 นิ้วพนมเห็นใครทำบุญอนุโมทนาสาธุเข้าไป อนุโมทนาสาธุเข้าไป บางทีเราอาจจะได้บุญมากกว่าคนที่เขาควักเงินมา100 ล้าน10 ล้านก็ได้ นั่นเขาทำบุญด้วยความสนุกเพลิดเพลินเฮฮาเพราะเขามี เพราะฉะนั้น อย่าแสวงหาที่ดี ถ้าจิตใจเราไม่ดี เหมือนเดิม ไม่ต้องไปหา การหาบุญ การสร้างบารมี สร้างบ้านสร้างฐานะสร้างครอบครัวสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง สร้างที่ใจเสียก่อน ให้สร้างใจเราให้ได้เสียก่อน นี่คือเรื่องจริง ถ้าเราสร้างใจเราไม่ได้ แล้วเราจะสร้างอะไร บางคนมีบ้าน100 ล้าน1,000 ล้าน สร้างที่ใจ คือเขาเข้มแข็งต่อสู้ดิ้นรน และเชื่อว่าคนมีบ้านเป็น100 ล้าน เขาทำดี ทำไม่ดีอะไรมา เราก็ไม่รู้ ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลย เพราะฉะนั้นการสร้างความดีการสร้างสิ่งไม่ดีไม่มีใครรู้นอกจากตัวเราเองรู้ ปู่เองมีหน้าที่อย่างเดียว มีหน้าที่ชี้ทาง ชี้ทาง อย่างนี้ดีนะ อย่างนี้ดีนะอย่างนี้ดีนะอย่างนี้ไม่ดีนะ ทำไมปู่ถึงรู้บางทีปู่อาจจะปฏิบัติมาบางทีปู่อาจจะเรียนเล็กๆน้อยๆคือทำหน้าที่เป็นลูกหลานของพระพุทธเจ้า ทั้งหมดนี้ ปู่ไม่สามารถ ทำให้รักปู่ทุกคนได้ แต่ปู่จะพยายาม สร้างให้คนรักมากกว่าคนเกลียดหน้าที่ของปู่ทำได้แค่นั้น ปู่ไม่ใช่เป๊ปซี่จะได้ดีที่สุด ปู่ไม่ใช่สปาย จะได้สดใสสับซาบ แต่ขอเป็นโตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตเขาว่าอย่างนั้น ว่าตามเขาว่าตามเขาเฉยๆหรอก ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องบุญกุศลนั้น เราอย่าหวังพึ่งใครถ้าจิตใจเราไม่น้อมรับผลบุญที่เราไปเห็นตรงนั้นคนนี้ชี้อย่างนี้คนนั้นชี้อย่างนั้นพระทุกรูปทุกนามหน้าที่ของพระคือชักชวนญาติโยม ทำบุญ เมื่อปู่ญาติโยมชวนญาติโยมทำบุญเช่นในวันนี้ หลังจากที่ปู่ บ่นให้ญาติโยมแล้ว ประธานมาถึงใช่ไหม แห่ช้าง ถวายพระไตร แจกสิ่งของถุงยังชีพ ตลอดถึง ลอตเตอรี่60 ใบ โกย60 ใบจะไปซื้อลอตเตอรี่เขามาแจกไม่ได้รวย แต่ปูมีสปอนเซอร์นะเห็นไหม
นี่
เจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น คนขาวๆจำชื่อไม่ได้ลุกขึ้นดิ
แนะนำตัวด้วยเจ๊
ใครที่กินชอบกินอาหารญี่ปุ่น
ชื่ออะไร
ไปได้เลยที่กบินบุรี ตอนกิน ฟรี แต่ก่อนออกจากร้านจ่ายตังค์แค่นั้น ไปได้เลยที่กบินบุรี
มุกเยอะมุกเยอะ
นะ
มุกเยอะ
และท่านต่อไป นายอำเภอคนโปรดหล่อที่สุด โยกบินเหมือนกันขอโยมนายอำเภอชนะ ผู้ใจดียกขึ้นให้โยมดูนิดหนึ่งหน้าตาดีที่สุดนะ เห็นไหม เห็นไหม ท่านต่อไป พลเอก พลตรี อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนั่นคือ ท่านด็อกเตอร์ ศิวาวิทย์ ที่ปรึกษา กระทรวงมหาดไทย ยืนขึ้นหน่อยครับรูปหล่อที่สุดนี่ เห็นไหมยืนขึ้นให้หน่อยเนี่ย รอ แฟนเยอะเมียเยอะ นะคนนี้ นี่บุคคลผู้นี้ ท่านต่อไป ขาดไม่ได้ อดีตเป็นเจ้ากรมทหารบก ตัวเล็กๆหน้าตาดีๆ พลตรีวัชรินทร์ เห็นไหม ตัวเล็กนิดเดียว สิ่งที่เราลืมไม่ได้ผู้สนับสนุน เจ้าของ ไม่พูดดีกว่าอาลุกขึ้น <laughs> เจ้าของถุงยังชีพที่แบ่งปัน ถุงยังชีพที่แบ่งปัน ที่ขาดไม่ได้ นางฟ้านางสวรรค์เขียวๆขอบใจนะ เขาก็จะมาทำหน้าที่ให้ทางวัดให้พวกเราได้ชม ดูให้ดีก็จะได้ดีๆ นะ เขารำไม่ดีแต่เราดูดีเราก็ได้ดีใช่ไหม เขารำไม่ดีแต่เราดูให้ดีเพราะฉะนั้นวันนี้ กิจกรรมทั้งวันตลอดถึงกลางคืน ไทยรถแห่ ผู้นับไว้หมดแล้วอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะ ถ้าใคร พอพรุ่งนี้ยังมีกิจกรรมไปถึง 4:30 น.กิจกรรมพวกเราพรุ่งนี้ 4:30 น.รู้เลยโยมตอนนี้แหละ ไม่รู้ว่าพระหรือโยมนะตอน 4 โมง 4 โมงเย็นน่ะตอนนี้แหละโยมสำคัญตอนนี้ไม่เท่าไรดักยังพอยิ้มได้นะโยมเนาะ พรุ่งนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นญาติโยม เดี๋ยวคณะโปงลาง เราก็ยังไม่เคยได้เห็นโปงลาง จากนาฏศิลป์101เขามาแสดงให้พวกเราชม โปงลางเป็นแบบไหนไม่รู้นางไหนางตะกร้านางอะไรก็เลยอยากรู้ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือโอกาสบ่นให้ญาติโยม พอคิด เอาไปขัดเกลาจิตใจ เพื่อชำระสะสางสิ่งสกปรกในจิตในใจ ให้ใสสะอาดขึ้นมา ในเมื่อล้างน้ำเปล่าๆมันไม่ใส ต้องใช้แฟบใช้สบู่ล้างเข้าไป เมื่อแฟบสบู่ล้างแล้วไม่ได้ ต้องใช้น้ำกรดล้างยังไงให้มันสะอาดสนิมที่มีอยู่ในจิตในใจ สนิมที่อยู่ในจิตในใจเคยอิจฉาริษยาเคยเกลียดเคย ว่าคนนั้นว่าคนนี้ลองพักดู กลับ จิตกลับใจเขาเรียกว่าตัวกลับไม่ได้หรอกเกิดมายังไงก็อย่างนั้นเหมือนปู่เกิดมาหน้าตาดีก็ดีอยู่ตลอดเลยนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปู่ฝากฝังเอาไว้คือบังคับจิตบังคับใจ ให้บุญมันเกิดในจิตในใจเมื่อบุญเราเต็มตัวแล้วชั่วบาปอกุศลใดๆมันไม่มีที่พักที่อาศัยในร่างกายเรานั่นเอง ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักรักษาช่วยดลบันดาลให้ลูกศิษย์ของหลวงปู่โชค พูด จากใจจริงเรื่องจริง ปู่โชคจะขอรับผลกรรมทุกคนกรรมชั่วประการใดลำบากประการใดกรรมที่โยมสร้างมาขอกรรมชั่วนั้น จงมาส่งผลที่ปู่โชค ปู่โชคขอถวายกรรมดีต่อหน้าเทวดาต่อหน้าครูบาอาจารย์หลวงปู่สวง ช่วยยกกรรมดีๆหากกรรมใดที่ปู่โชคสร้างมาดีแล้วขอกรรมดีเหล่านั้น จงเป็นผลสะท้อนย้อนกลับไปหาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ให้มีสติมีปัญญารับเอาบุญเอากุศล ให้มีแต่ความสุขความสบายสิ่งหนึ่งประการใดที่ญาติโยมทั้งหลายปรารถนาเอาไว้ ปรารถนาแล้วไม่ผิดธรรมผิดวินัยผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ขอให้ทุกคนจงเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุสาธุ สาธุ เป็นนั้นว่า จบนะครับหลวงปู่ให้โชคไปแล้วกล่าวสัมโมทยา สัญญกถาให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายที่เดินทางมา
กินข้าวก่อนเดี๋ยวลุยงานต่อ พากันกินข้าวก่อนเดี๋ยวลุยงานต่อ
ฟังวันนี้ ครับ ยังไม่เสร็จแค่นี้นะครับ ต้องใจเย็นๆต่อไปอีก ช่วงนี้ก็จะเป็น พิธีการที่ พระคุณเจ้า จะได้ เจริญพุทธมนต์ต่อนะหลวงพ่อ ดังนั้นก็ ทุกท่านไม่ต้องลุกไปไหนฟังพระคุณเจ้า สวดมนต์ต่อ นะ ก็จัดสถานที่ให้หลวงปู่ได้หัน หลังเรียกว่าหันหลังนะหลวงปู่ลุกก่อนเลย หรือจะยกธรรมาสน์ <laughs> เอาเลยว่างั้นเอาเลย นะ เริ่มเลย ในอำเภอ ครับ ช่วงนี้